ก็ยังติดอยู่ตลอดเลยนะคะในช่วงที่กำลังมีชื่อเสียงไม่ทราบว่าจะปิดหรือเปล่านะคะพอจะบอกได้ไหมว่ารายได้ตอนนั้นอ่ะโอ้คนเขาล่ำลือมากเลยว่าคุณสายัณห์นี่รวยมากเลยเพราะว่าขายเทปได้ยอดแบบโอ้โหเป็นไม่รู้ตั้งกี่ล้านตลับ
แม่พอพูดถึงรายได้ตรงนี้
ไอ เป็นยังไงคะ
สำลัก
เป็นยังไงคะ
สำลักรายได้ คือที่จริงแล้ว ยุคนั้นนะฮะ คนที่รวยคือบริษัทเทปบริษัทแผ่นเสียง
อ๋อฮะฮะ
สายสัญญาที่จะได้ก็ ต่อเมื่อวงดนตรีไปแสดงออนทัวร์คอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดเท่านั้นเอง
ตามต่างจังหวัดอ๋อ อ้าวเราไม่มียอดเทปเหรอคะว่าขายได้5
ไม่
บาท 7 บาท
เคยได้อะไรมาเลย
เลยฮะ
แม้กระทั่งจะเป็นจุดตั้งแต่เริ่มต้นมาน่ะอยู่เสียงสยามทั้งหมดไม่เคยได้แม้แต่บาทเดียว
อ๋อ ค่ะ
ไม่เคยได้เลยแม้แต่บาทเดียวทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยได้
เลยฮะ
ถ้าพูดตามจริงถ้า เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีกฎหมาย
ไม่มีลิขสิทธิ์
ไม่มีลิขสิทธิ์แต่ทุกวันนี้มีลิขสิทธิ์แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ ที่อยู่ที่หมอเอื้อนะเอื้ออารีเจ้าเก่าอะไรต่างๆก็เยอะมากมายเยอะๆเลย
ค่ะ
ก็ไม่เคยได้แม้แต่บาทเดียว
โอ้
สายัณห์ร้องเพลงฟรีมาตลอดนะครับ
เลอฮะตายนี่คุณผู้ชมถ้าไม่ได้ฟังจากคุณสายัณห์เองเราก็คงจะไม่ทราบนะเพราะว่าเราโอ้โหคิดคูณกันมาใหญ่เลยต้องมีเงินกี่ร้อยกี่พันล้านนะเพราะออกเทปเยอะมากเลยตอนนี้คงจะทราบกันแล้วนะคะชีวิตที่โด่งดังตอนนั้นย้อนกลับไปตอนนั้นคุณสายัณห์ดังมากเป็นยังไงคะชีวิตตอนนั้น
ครับผม ตื่นขึ้นมาก็นึกถึงแต่งานนึกถึงแต่งานเวลาพักผ่อนก็น้อยอะไรเงี้ย แล้วความเป็นส่วนตัวก็น้อยมากๆ
โอ้รู้สึกเบื่อบ้างไหมคะเวลาเราทำงานมากๆเนี่ย
บางครั้งมันก็เบื่อเหมือนกันแต่มันไม่มีทางเลือกนะคือ มันเป็นอาชีพเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอาชีพอะไรที่มันดีกว่านี้ที่มันได้เงินได้ทองมาพอจุนเจือครอบครัวอะไรเงี้ย
เป็นอาชีพ ค่ะ ค่ะ แล้วอะไรล่ะคะคือจุดพลิกผันที่อยู่ดีๆกำลังดังปุ๊บคุณสายัณห์หยุดร้องไปดื้อๆเลย เพราะอะไรคะ
ก็คือมันถึงจุดนะคือ ร้องเพลงมานานแล้วประมาณ10 กว่าปีแล้ว16 ปีเต็มๆแม่ก็อายุมากแล้วแก่แล้วด้วยแกก็เลยบอกว่า ไม่รู้ว่าฉันจะตายจากวันไหนฉันยังไม่เห็นหลานเลยอยากจะให้เองมีครอบครัวสักทีนึง
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจ ที่เคยชอบคนนั้นบ้างคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนมีแฟนมองๆเอาไว้อย่างเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็เลยพยายามพามาให้แม่รู้จักมาให้รู้จักท้ายสุด ก็มาลงเอยอยู่ที่
ค่ะ
แฟนที่แต่งงานปัจจุบันคนปัจจุบัน
ภรรยาคนปัจจุบันนี้ นะคะ
ก็เลยตัดสินใจ แต่งงานมีครอบครัวพอมีครอบครัวปุ๊บคุณแม่ก็บอกว่าในเมื่อมีครอบครัวแล้ว ไม่ควร มีงานนะลูกควรจะ เป็นโลกแห่งความส่วนตัวจะได้รับผิดชอบครอบครัวอะไรให้ความสุขให้ความอบอุ่นกับครอบครัวให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจวางหมายตั้งแต่ตอนนั้น
นั่นแสดงว่าเป็นเพราะว่าต้องแต่งงานนั่นเองคืออยากจะมีชีวิตที่เป็นครอบครัวคุณสายัณห์ก็เลยหยุด
ก็เลยหยุด
ถามอย่างนี้ว่าเสียดายชื่อเสียงเงินทองตอนนั้นไหมคะ
จะว่าเสียดายมันก็น่าเสียดายแต่ผมมาคิดแล้วว่า <coughs> คนเรา ตายไปแล้วเอาไปไม่ได้คิดว่าพอมีพอกินพออยู่พอใช้จ่ายไม่เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วล่ะคิดว่าถ้าก็น่าจะพอแล้ว
ใช่ ก็น่าจะพอ อืม
ถึงจุดแล้วก็น่าจะพอพอเรามีครอบครัว เราก็อาจจะหันเหหักเหเปลี่ยนอาชีพไปทำอะไรที่มัน
ค่ะ
หรือไม่ก็พอจะมีกินบ้างอย่างน้อยสุดก็ แฟนๆก็ ให้เรามานานแล้วอะไรเงี้ยก็เก็บสะสมเอาไว้ก็คิดว่าพอจะให้ความอบอุ่นกับครอบครัวได้ก็เลยไม่อยาก
ค่ะ
จะทำดิ้นรนต่อไปอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วเป็นไงครับพอหลังจากวางไมค์แล้วเนี่ยซึ่งจะต้องตัดใจกับทุกอย่างไปในชีวิตมันเปลี่ยนไปมากไหมคะ พอแต่งงานแล้ว
ก็พอวางไมค์ปุ๊บแต่งงานปุ๊บ มันก็เปลี่ยนทันทีเลย
สบายขึ้นไหมชอบไหม
มันมี รู้สึกว่า <coughs> 3 เดือนแรก มันมีความรู้สึกสมองมันเบามันโปร่งไปหมดนอนหลับโดยไม่คำนึงถึงว่าจะตื่นเวลาไหน
โอ้
คือไม่นึกอีกแล้วว่าเอ้ยงานพรุ่งนี้ต้องไปงานนะจะต้องไปรับเชิญตรงนั้นจะต้องไปทำอะไรตรงนี้ไม่คิดแล้วก็ตั้งแต่พอวางไมค์ปุ๊บมีความสุขสุดยอดที่สุดคือว่าพอมีอาชีพเป็นอิสระ
โอ้โห
เป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่คำนึงถึงงาน
แล้วตอนที่หยุดเนี่ยนะคะคุณสายัณห์ทำอะไรบ้างหลายท่านอยากจะทราบนะว่าคุณสายัณห์ทำอะไรบ้างในช่วงนั้น
ตอนที่หยุดก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลย10 กว่าปีเนี่ยนะคะ
ไม่ได้ทำเลย 12 ปี
โอ้โห แล้วในแล้วกิจวัตรประจำวันทำอะไรอะ
ก็ กิจวัตรประจำวันก็คือ เริ่มต้น แต่งงานมา6 เดือนแรกยังแฟนยังไม่ท้อง ก็โอเคก็
นอนอยู่บ้านเลยอย่างเดียว
อย่างนี้ก็พาแฟนเที่ยวมาอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอเริ่มท้องพอคลอดทีนี้ภาระจากตรงที่
ค่ะค่ะ ต้องมาดูลูกละ
ตรงดูแฟนตรงช่วงท้องนั้น <coughs> หมดไปแล้วทีนี้พอมาดูลูกที่หนักเลยทีนี้
ตอนนี้เหนื่อยละ
เหนื่อยมากมากเหนื่อยกว่าทำวงดนตรีอีกบางที
แสดงว่าเก่งเลย
เรื่องดูแลลูกนี่เก่งเลยฮะ
เก่งเลย งั้นแสดงว่าคุณสายัณห์กำลังจะบอกว่า10
แฟนไม่เคยอุ้มเลย
กว่าปีที่หยุดอยู่เนี่ย
ดูแลลูก
ดูแลลูกและครอบครัวอย่างเดียวไม่ทำงานนอกเลย
จะ ดูแลครอบครัวไม่ได้ทำงานนอกใครมาว่าจ้างไปไหนแล้วไปให้รับเชิญไปไหนไม่เคยรับเลย
นะคะ อ่าฮะ แล้วนี่ถามต่อเลยว่าถ้าสมมุติไม่ได้ทำงานเลยค่าใช้จ่ายเลยฮะ เราเอาเงินที่ไหนมาใช้
ค่าใช้จ่ายก็
12 ปี
ที่แฟนๆให้เก็บไว้นะทั่วประเทศมัน10
อืม
กว่าปีเนี่ยนะก็พอมีบ้าง
เป็นดอกเบี้ย
ก็พอจะมีใช้จ่ายบ้างโดยที่ไม่เดือดร้อนไม่ร่ำรวยอะไรมากมายแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็มีใช้จ่ายโดยไม่เดือดร้อนอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
มีเงินเติมน้ำมันรถก็มีอยู่มีกิน
อ๋อ
ค่าใช้จ่ายในบ้านอะไรก็มีคนใช้ 4-5 คนก็โอเค
ค่ะ งั้นแสดงว่าเจ้าเป็นคนที่ดูแลบริหารเงินได้ดีพอสมควรทีเดียวแหละไม่งั้นก็คงจะเก็บเงินไม่ได้จนกระทั่งมีครอบครัวแล้ว10 กว่าปีไม่ต้องทำงานก็คงจะเก็บเงินไม่ได้จนกระทั่งมีครอบครัวแล้ว10 กว่าปีไม่ต้องทำงานเลยนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราย้อนกลับมาคุยกันถึงเรื่องของผลงานเพลงชุดใหม่คุณสายัณห์บ้างนะนี่อยู่ในมือตั้งแล้วนะคะแม้เราอยากจะช่วยโปรโมทตรงนี้ด้วยชื่อว่าไถนาดีกว่าไถคน
ครับ
อันนี้เป็นอัลบั้มชุดใหม่เลยได้ข่าวว่า
ชุดใหม่เลย
เป็นเทปที่ ลงทุนเปิดบริษัทแล้วทำของตัวเองเลย
ครับผม
ใช่ไหมฮะลองเล่าให้ฟังนิดนะฮะทำไมถึงจะต้องลงทุนเปิดทำเทปเองเปิดบริษัทเอง
ครับ มันก็มี มีความกดดันมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่า เคยแต่งเพลงไว้ ประพันธ์ไว้ก็นานแล้วนะไปเสนอเขาไปบอกเขา เขาก็ไม่เอาบอกว่าช่วยร้องเพลงใหม่บ้างดีไหมบางทีเป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาเองไม่แน่นะอาจจะได้จุด
ค่ะ
โปรโมทว่าสายัณห์เราเองแต่งเองพอให้เขาดูเนื้อเพลงสาระของเพลงเขาบอกว่าโอ๊ยเพลงแบบนี้มันไม่ไหวแล้วมันต้องสายัณห์มันต้องอกหักมันต้องผิดหวังมันต้องไอ้นั่นแล้วเพลงบางทีมันอาจจะไปเสียดสีสังคมบ้างอะไรต่างๆมันไม่ดีมันไม่ใช่
อ๋อ
character สายัณห์
อืม
เขาก็จะมองแต่แบบนั้นไปบอกเอาอย่างนี้ดีกว่าร้องเพลงเก่าอย่างเดียวดีกว่าเขาก็พยายามไปขุดเอาเพลงเก่าๆแล้วก็มาให้เราร้อง
เอาเพลงเก่ามาให้ร้อง
มันมีความกดดันนะถูกเขาก็มองว่า แต่งไม่ได้เรื่องมั่งทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยมองดูแล้วถ้าทำมาขายเจ๊งแน่อะไรเงี้ยต้องทำสปอร์ตโฆษณาว่าเจ๊งแล้วเจ๊งแล้ว
อ๋อ
ก็เลยไม่รู้ทำอะไรก็มีความรู้สึกว่า
<laughs> เปิดเอง
ถ้ามีตังค์เมื่อไหร่
อ๋อ
มีตังค์เมื่อไหร่จะเปิดบริษัทเองทันที
นี่ก็เลยได้เปิดแล้ว
ก็เลยได้ไป
นะคะชื่อบริษัท SY Promotion นะคะอยู่จรัญสนิทวงศ์นี่เองนะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเทปชุดแรกของคุณสายัณที่ทำเอง ด้วยบริษัทของตัวเอง
ชุดที่สองฮะ
ชุดที่2แล้วนะคะ
ชุดแรกคือชุดมนต์รัก ICU
ค่ะมนต์รัก ICU อันนี้ไถนาดีกว่าไถคนนะมันแนวเพลงมันเป็นไงฮะ
ดีกว่าไทยคน แนวเพลงมันก็ออกเป็นแบบ เป็นเกี่ยวกับความผิดหวังนี่แหละแต่ว่าผิดหวังเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักแต่อย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
ผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องหลายๆเรื่องอะนะหลากหลายคือมันเป็นเพลงแนวเพื่อชีวิตและสังคมมากกว่า
อืม เพื่อชีวิต นี้ถ้าสมมติคุณผู้ชมอยากจะฟังเพลงในแนวที่แปลกไปจากคุณสายัณปกตินะแนวอกหักหรืออะไรซึ่งตอนนี้ลองมาดูไถนาดีกว่าไถคนนะอันนี้เป็นแนวที่คุณสายัณบอกว่าที่ตัวเองชอบจริงๆอ๋อแต่งเองร้องเองด้วยนะคะ
ก็แต่งเองร้องเองด้วยฮะ แต่งเองด้วยทำมาทั้งหมด
คุณสายัณคิดว่าจะได้รับความนิยมไหมฮะจากที่บังเริ่มวางแผงเทปนะคะตอนนี้
ตรงนี้ไม่สร้างความหวังอะไรมากมายนะครับคือ
ค่ะ
จะถือว่า อยากจะทำเพราะใจรักอยากจะทำว่าทำให้รู้ว่าสายัณทำได้
ค่ะ ค่ะ
จะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นไม่ได้ตั้งความหวังเอาไว้
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าทำไปแล้วถ้าเกิดว่าได้รับความ เมตตาจากแฟนเพลงได้รับ ความเห็นใจจากแฟนเพลงได้รับการยอมรับจากแฟนเพลงก็อาจจะสร้างสรรค์ไปเรื่อยๆจะทำไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรผิดหวังตรงนี้ก็อาจจะหยุดไป
อืม
ทีนี้อาจจะเปลี่ยนอาชีพไปคงจะไม่ทำแล้วล่ะ
ค่ะ
ทำไว้นี่ก็ทำไว้นี่5 master แล้ว
ค่ะ
ก็ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรไปมากมาย
นะคะเอาละค่ะเรายังไงเรามาช่วยกันอวยพรให้อัลบั้มชุดนี้นะคะของคุณสายัณประสบความสำเร็จเพราะว่าทำด้วยใจรักจริงๆไถนาดีกว่าไถคนนะคะเอาวันนี้เราจะคุยกันแค่นี้พรุ่งนี้นะคะเราจะมาเปิดตัวภรรยาคู่ชีวิตของคุณสายัณเพราะอะไร ถึงทำให้คุณสายัณต้องวางไมค์จากวงการบันเทิงเลยแหมนะต้องมาอยู่กับคู่ชีวิตอย่างเดียวเลยพรุ่งนี้เราจะชวนมานั่งคุยกันตรงนี้นะคะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสายัณสัญญามากค่ะ ขอบคุณคาฟูนะคะสนับสนุนรายการของเราในช่วงนี้นะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะคุณผู้ชมช่วงต่อไปของเรารออยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานคุณปิ๋มไม่ได้มานะคะเราคุยกับคุณสายัณห์เรื่องงานนะคะแต่วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องครอบครัวกันบ้างล่ะนะคะ แต่งงานกันมากี่ปี
ก็11 ปีแล้วค่ะ
11 ปีนะคะหยุดไปประมาณ 11-12 ปีนั่นเองนะครับตอนนี้มีลูกกี่คนแล้วคะคุณปิ๋ม
4 คนค่ะ
4 คนนะคะชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อเบส แล้วก็เกรซแล้วก็บิ๊ก แล้วก็ เฟิร์ส
มีลูกสาว3 คนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลูกชายนี่คนสุดท้องหรือเปล่าคะ
คนเดียว
ไม่คนที่สาม
คนที่3มีลูกชายคนเดียวนะเห็นไหมคะที่หยุดไป10 กว่าปีนะคุณผู้ชม ไปมีลูกตั้ง4 คนนะ อย่างนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณปิ๋มคุณวรรณพรและคุณสายัณสัญญาเกี่ยวกับเรื่องราวว่าทั้งคู่เจอกันได้ยังไงแล้วทำไมถึงได้รักกันนะคะสักครู่กันต่อถึงเรื่องราวความรักเพราะอะไรนะคะถึงทำให้คุณสายัณถึงต้องวางไมค์ไปตั้ง10 กว่าปีเนี่ยนะคะเพราะว่าคุณปิ๋มนั่นเองนะคะ รู้จักคุณวรรณพรได้ยังไงฮะคุณปิ๋มคะ
ก็รู้จักที่เริ่มต้นจาก จังหวัดนครศรีธรรมราช
อ๋อค่ะ
มันเป็นงานแบบ เขางานประจำปีนะ
ค่ะ
งานนี้ทุกปีเขาจะ จัดการประกวด
ค่ะ
ปีนั้นอ่ะบังเอิญเขา
ปิ๋ม
ต้องมามอบ
อ๋อค่ะค่ะ
มงกุฎในฐานะที่เขาเป็น
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านั้นปีหนึ่งคุณปิ๋มเป็นนางงามประจำปีอยู่อ๋อ
นางงาม เขาเป็นอยู่ที่นั่น
เหรอฮะค่ะ
เสร็จแล้วก็ต้องมอบให้กับ
รุ่นน้อง
รุ่นน้อง
อืม
ทีนี้บังเอิญหน้าเวทีพิธีประกวดวันนั้นก็มีวงดนตรีสายัณห์สัญญาแสดง
ค่ะ
ทีนี้ พอก่อนที่จะมอบก็สายก็ต้องเรียนเชิญนางงาม
อ่า
ปัจจุบันจะมอบให้กับนางงาม
ค่ะ
อนาคตที่มารับตำแหน่งอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนเชิญหน้าเวที ก็สมัยนั้นเราก็ยัง หนุ่มๆนะยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวก็ว่าได้สมัยนั้นถือว่าฮอตก็เลย ก็เห็นก็ หน้าตาน่ารักดีปิ้งปิ้งอ่ะเขาเรียกปิ้งปิ้ง
ปิ๊ง เขาเรียกว่าปิ๊งใช่ไหมปิ๊ง
ก็เสร็จแล้วก็ เรียกมาสัมภาษณ์หน้าเวทีพูดคุยมั่งหยอกล้อมั่งอะไรต่างๆครับผม
โดยคุณสายัณเป็นคนสัมภาษณ์เอง
แล้วก็มี ร้องเพลงคู่กันอะไรอย่างเงี้ยร้องเพลงนกเขาคู่รักอะไรนั่น
ซึ่งตอนนั้นคุณสายัณยอมรับว่าปิ๊งคุณปิ๋มล่ะ
ปิ้งปิ้ง
นะ
ยอมรับว่าปิ้ง
แล้วคุณปิ๋มเห็นคุณสายัณรู้สึกไงตอนนั้นดังมากเลยรู้สึกไงคะ
ก็ ช่วงนั้นเขามีข่าวเยอะมากอะไรเงี้ยนะคะบางทีก็เจ้าชู้อะไรนะฮะแล้วก็เล่นการพนัน <laughs> แบบมีความรู้สึกว่ากลัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ กลัวเหรอคะโอ้กลัวแต่ว่าถ้าถามว่าเห็นปุ๊บแล้วชอบไหมนี่ ตอนนั้นชอบไหมคะปิ๊งหรือยังว่าสะดุดตานะแหมต่อไปจะต้องมาอยู่กับเราตลอดชีวิตเนี่ยเรา
<laughs> ยังไม่คิดถึงขนาดนั้นนะแบบ
รู้สึกปิ๊งไหมคะ
ก็ ทราบว่าเขาก็ดูว่าเขาสนใจอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่แบบว่าคือเราก็คิดว่า
ค่ะ
ไม่คิดมันเหมือนกับคนละทางอะเขาอยู่เป็นคนในวงการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วแบบเราก็เรียนหนังสืออยู่เงี้ยนะคะแล้วก็รู้สึกกลัวเขาด้วย
ไม่หรอก
อ๋อกลัวจริงๆก็เริ่มจากกลัวนะ
ไม่จริงอะ ที่จริงไม่ใช่หรอก ก็ต้องปิ๊งเรามั่งอะ
นี่ไม่งั้นจะแหมใช่ไหม
ต้องมีชอบเรามั่งอะ
โอ้ ตอนนั้นก็ต้องคบกันนานพอสมควรทีเดียวประมาณกี่ปี
คบกันนาน ก็ช่วง มาเข้า มหาลัยที่เรียนอยู่รามนะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ เขาโทรมาบอกว่าเขามาอยู่กับคุณยาย
อ๋อ
ที่บางพลัด
ค่ะ
ก็ไปเรียนทีนี้ก็ใกล้บ้านเลยทีนี้เที่ยวไล่เที่ยวคือ
นี่ อ๋อตอนนี้สบายหน่อย
ขับรถรับส่งมาตลอดก่อนที่จะต้องตื่นแต่เช้าไปส่งโรงเรียนบางทีตอนเย็นก็ไปรับอะไรถ้าหากว่าไม่ออกเดินสายอะไรเงี้ยนะก็ทำอย่างนี้อยู่ประมาณ3
เลยฮะ ค่ะ ค่ะ
ปี3 ปีเสร็จเขาก็จบละ
เราก็
เรียน3 ปีพอจบก็แต่งงานเลย
แต่งงานเลยโอ้โหถือว่าอดทนนี่ถือว่ารักจริงนะนานพอสมควรทีเดียว4 ปีทีเดียวนะ
ตก 4ปีอะ 4 ปีเสร็จ 4 ปีกว่า
ถามว่าเป็นว่าตอนนั้นที่บอกว่ากลัวเนี่ยกลัวไหมคะว่าในช่วงระหว่าง 3-4 ปีที่เราคบกันเป็นนักเรียนเนี่ยกลัวว่าคุณสายัณจะหลอกไหม
ก็เคยคุยกับพี่เขาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ในพี่เขาบอกว่าเขาขอพิสูจน์ตัวเองไงฮะ
นี่
คือแล้วให้เขาพิสูจน์ว่าที่ฉันรู้จักเธอมานี่ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เรียนมาม.5 ม.6 จนมาเข้า
มหาวิทยาลัย
มหาลัยจนจบนี่ทุกอย่างโอเคแม่เธอศึกษาฉันเพียงพอหรือยังดูฉันเป็นคนยังไง
นี่
แต่ข่าวโอเคอดีตฉัน ก็เลยบอกว่าถ้าจะคิดแต่งงานกับฉัน อย่าพูดถึงอดีตอดีตฉันมันไม่ใช่คนดีๆอะไรนักหนาประวัติก็ไม่ค่อยดีอะไรต่างๆเนี่ยเพียงแต่ว่าให้ดูฉันที่อนาคตและที่ผ่านมาที่รู้จักกับฉัน
อืม อืม อ๋อ นี่ขนมคมซะด้วยแม่คุณวรรณพรถึงต้องตกล่องปล่องชิ้นไปเลยนะคะ
คือถ้าไปนึกถึงอดีตมัวแต่ไปนึกถึงอดีตก็บอก
ไม่ได้
มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนึกได้จะทำยังไงไปปรับปรุงไปแก้ไขอดีตมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นนึกถึงอนาคตคอยนึกถึงอนาคตอะไร
ตอนนั้นเนี่ยนะย้อนกลับอีกนิดนึงคุณสายัณก็อย่างที่บอกกำลังดังมากเลยนะกลัวไหมคะว่าถ้าเราแต่งงานแล้วแฟนจะเสื่อมความนิยม ช่วงนั้นคนก็ยังกลัวกันอยู่
แต่ ตอนแรกๆสมัยก่อนที่จะถึงเจอเขาเนี่ยนะก็กลัวเหมือนกันถึงแม้ว่าถ้าแฟนไม่ยอมรับ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไร
เราก็ไม่เป็นไรถือว่าแฟนให้เรามามากแล้วเราก็คิดว่าทำใจตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันคนเรามนุษย์เราก็ตกอยู่ในสภาวะจำเป็นนะฮะจำยอม
ค่ะ
แต่ถึงจุดก็ต้องมีครอบครัวต้องมีคู่อะไรเงี้ย
งั้นแสดงว่าช่วงนั้นถ้าจะจำเป็นที่จะต้องเสื่อมคลายจากแฟนๆก็ยินดี
ก็ยอมก็ยินดีถือว่า
ก็ต้องยอม เพราะได้เลือกแล้ว
ได้เลือกแล้วและอีกอย่างหนึ่งแม่ก็รบเร้ามาอยากจะ ให้แต่งงานมีครอบครัวอยากจะมีหลานกลัวว่าตัวเองจะเสียชีวิตไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นแกจึง70กว่าเกือบ80 แล้ว
ก็เลยมีซะสี่หน่อน่ารักมากเลยทีเดียวหน้าเหมือนทั้งคุณสายัณและคุณปิ๋มเลยนะคะเท่าที่เราเห็นเมื่อต้นรายการ ก่อนแต่งงานนะคุณปิ๋มมองว่าคุณสายัณเป็นคนยังไงบ้าง
ก็ ก่อนแต่งงานคือแบบว่ารู้จักกันแล้ว
ตอนที่ยังไม่ตกลงใจฮะรู้จักกันแล้วเนี่ย
ใช่ไหมคะเขาก็ ดีอะค่ะเป็นคนละเอียดอ่อนนะคะ
เป็นผู้ใหญ่
ค่ะใช่
ค่ะ
แล้วก็ มีความรับผิดชอบดีค่ะ ก็แบบเอาใจเก่งอะไรเงี้ย
เอาใจเก่งโอ้แล้วหลังจากแต่งงานเป็นไงฮะ12 ปีผ่านไปยังเหมือนเดิมไหมฮะ
เขาก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายอะค่ะ
ค่ะ
คือก็จะเป็นคนที่แบบ มีเหตุผลน่ะคือพูดอะไรกันอย่างเงี้ยก็ต้องเอาเหตุผลเข้ามาคุยอะค่ะ
โอ้ดี
แล้วก็คือพอเข้าใจกันเงี้ยใช่ไหมคะมันก็ไม่มีเรื่องทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะ
พอถึงเรื่องตอนนี้นะคะเล่ากันต่อแล้วว่าเมื่อวานเราคุยค้างกับคุณสายัณห์ไว้นะอยากจะให้คุณปิ๋มมายืนยันนิดนึงบอกว่า คุณสายัณนี่เป็นพ่อบ้านที่ดีไหมคะ ทำอะไรบ้างเดี๋ยวลองเล่ากิจวัตรหน่อยนะที่อยู่คุณปิ๋มมา
ดีมาก ก็อย่างช่วงที่ผมท้อง
ค่ะ
คนแรกใช่ไหมคะเอาคนที่สองแล้วมันก็จะแพ้ท้องอะไรเงี้ยพี่ก็จะดูลูกตีสองตีสามเงี้ยก็ตื่นมาชงนมให้ลูก
โอ้ดีดีดี
<laughs> แต่ผมก็นอนหลับสบาย
ทุกท้องเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
<laughs> แล้วก็ ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะแล้วก็ไปรับอะไรเงี้ยแล้วก็อาบน้ำป้อนข้าวให้ลูก
อ๋อเหรอฮะจนกระทั่งบัดนี้ยังทำอยู่ไหมฮะ
ก็ยังทำอยู่
ตายดีจังเลยไม่ค่อยมีนะฮะปกติขายได้
ไปตามห้างนี่ทุกห้างนะฮะ
ฮะ
อุ้มลูกได้เลยแล้วลูกกินนมสายัณก็ไปขอนั่งก็ตามร้านก็ตามห้างบนห้างนะประจำเลยจะเป็นเซ็นทรัลที่ไหนที่ไหนเนี่ย
เลยก็จะยืนยันกันได้ นั่นแสดงว่าเป็นพ่อบ้านที่ดีทีเดียวแหละนะคะช่วยกันดูแลลูกตรงนี้ด้วย
แล้วก็เป็น เสมอต้นเสมอปลายอะค่ะ
ค่ะคุณปิ่มรู้สึกดีใจไหมฮะที่คุณสายัณหยุดเลยแล้ว12 ปีเนี่ยไม่ทำงานแต่ว่า เลี้ยงดูครอบครัวอย่างเดียวโดยเงินที่เราเก็บสะสมกันไว้เนี่ยนะคะรู้สึกดีใจไหมได้มีเวลาให้ครอบครัวเยอะมากเลย
ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอย่างเงี้ย
อ๋อไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด
ค่ะลูกเขาก็จะแบบไม่มีปัญหาด้วยนะคะเขาก็ใกล้ชิดกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
คือมีความรู้สึกว่ายังไงอะแบบเรา ต้องการเป็น Family Man แบบเต็มๆเลยสุดๆเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่จะแต่งงานแล้วยังต้องไปทำงานอีกไปไอ้นู่นไอ้นี่อีกอะไรต่างๆครอบครัวก็จะขาดความอบอุ่นก็เลยมีความรู้สึกว่าจะแต่งงานถ้าหากว่าตัวเองยังไม่พร้อมจะไม่แต่ง
เต็มที่เลย อ่า ยังไม่แต่ง
ไม่ใช่ว่าแต่งมาแล้วปุ๊บจะต้องให้เขามาลำบากมาช่วยทำงานทำไอ้นู่นทำนี่โอ้คลอดลูกมามีลูก เด็กๆอ่อนๆอยู่ก็ต้องโอ้ทำงานหามรุ่งหามค่ำปล่อยลูกอยู่กับคนใช้อะไรต่างๆ จะไม่คิดทำอย่างนั้นเลย
ค่ะ มาถึงทุกวันนี้คิดว่า ครอบครัวสมบูรณ์หรือยังคะคุณปิ๋มคะ
ค่ะสมบูรณ์ค่ะ
ก็
สมบูรณ์มีลูกที่น่ารัก4
คิดว่าสมบูรณ์
คนนะคะ
ค่ะ
แต่ถึงวันนี้เนี่ยนะคะคุณสายัณไม่ได้หายไปเลยยังมีอัลบั้มออกมาเป็นของตัวเองนะคะโดยใช้ชื่อว่าไถนาดีกว่าไถคนนะเมื่อวานคุณสายัณบอกว่า เป็นอัลบั้มที่ มันมาจากคอนเซปต์ของตัวเองเลยนะคะแต่งเอง
มาจากคอนเซ็ปต์เดิม ครับผม
ร้องเอง
ครับผม
ในเพลงที่ตัวเองรัก
ครับผม
ชอบเพลงสไตล์เพลงเพื่อชีวิตอย่างนี้เหรอ
เพื่อชีวิตมันเป็นเพื่อชีวิตและสังคมอะนะ
ค่ะ
ก็แค่ต้องการให้มันหลากหลายให้มันกว้างออกไป ถ้าที่ผ่านมาบางทีทำอะไร เพื่อประโยชน์ส่วนตนมามากแล้วทีนี้ก็อยากจะให้มัน แม้กระทั่งงานเพลงก็อยากให้มันเป็นประโยชน์กับส่วนรวมบ้าง
ค่ะเอาเป็นว่าใครที่ยังคิดถึงคุณสายัณห์อยู่นะถึงแม้ว่าจะหยุดไป10 กว่าปีแต่ชื่อแล้วก็เสียงเพลงก็ยังมีออกมาให้เราได้เห็นเป็นระยะระยะนะคะถ้าใครคิดถึงก็ไถนาดีกว่าไถคนก็แล้วกันนะคะแม้วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งสองท่านนะถือว่าให้เกียรติมาร่วมรายการนะคุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วว่าผู้หญิงคนนี้นะคะคุณวรรณพรดีเสมอคนนี้แหละที่ทำให้คุณสายัณห์ของเราวางไมค์ถึง12 ปีเลยทีเดียวนะคะเพื่อมาดูแลครอบครัวอย่างเดียววันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะแล้วขอให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็งานเพลงชุดใหม่ขายดิบขายดีนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะสำหรับแชมพูสมุนไพรแท้ดอกบัวคู่สนับสนุนรายการเราในช่วงนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปรออยู่ค่ะ
เช่นเคยนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ดีเซลยันมานะครับ แจกแผงรับสัญญาณโทรทัศน์ ITV ฟรีสำหรับเกษตรกรผู้ใช้เครื่องยนต์ยันมานะครับ กติกาเพียงผู้ใช้เครื่องยนต์ยันมาทุกรุ่นส่งสำเนาถ่ายเอกสาร บัตรรับประกันคุณภาพสินค้าของยันมาและสำเนาถ่ายเอกสารบัตรประชาชน พร้อมเขียนชื่อร้านค้าและจังหวัดที่ท่านซื้อ และสามารถไปรับเสาอากาศเสาโทรทัศน์ได้สะดวก ฉะนั้นอย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่ของตัวเอง ส่งมาด้วย ส่งจดหมายถึงหนุ่มยันมา ย้ำส่งจดหมายถึงหนุ่มยันมาตู้ปน1สุทธิสารก1032